ใครว่าชิคเก้นสติ๊ก เอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
อันนี้เป็นบะหมี่อันนี้ซื้อสองอันเลยนะคะ คุณป้าค่ะอ่ะสองอันไปเลยค่ะต่อกล้าทำได้ยังไงอะคะหนูขอจับมือหน่อยได้ไหมคะพี่หนูขอจับมือนิดนิดนิดเดียวค่ะพี่โอ้ยทุกคนโอ้ตายแล้วตบมือค่ะตบมือค่ะพี่พี่กล้าเข้ามาตรงนี้เลยอะค่ะพี่พี่กล้ามากเลยนะหนูจะไปบอกแม่ตอนนั้นหนูชอบตายแล้วได้หมดเลยอะหน้าก็ได้โอ้ยตายแล้ว
นิสัยอย่างเนี้ยเลิกเถอะค่ะ
เดียอยู่ที่นู่นดูแลตัวเองดีๆนะ อืม เผื่อเดียหนาว คิดถึงเราบ้างนะ
น้องสองคนน่ะจะไปไหมคนเขารอกันเต็มรถหมดแล้วนะ
อีกสองป้ายเจอกันนะ
อ๋อ สีหนึบเหมือน เค เอฟ ซี ชีสหนึบใหม่ ชีสล้วนๆคลุกเกล็ดขนมปัง กรอบนอกหนึบในถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่ เค เอฟ ซี
พี่รถเป็นไรอ่ะสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
คอยมันเสีย
พี่พี่ใบเลื่อยเหล็กเรามีอีกไหม
รถเห็นสายพานพัดลมมาน้ำป่ะนี่เราส่งรถขึ้นเกตกี่โมง
ย่องโย เดินนิ่ง
ความงามมันฝังใจ เพราะบัตรเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความงามให้ลูกค้าทั้งปี เมืองไทยประกันชีวิต
ประกันชีวิตเปี่ยมสุขเนี่ยสิบปีได้เงินคืนตั้งสองเท่านะคะ แล้วระหว่างเนี้ยถ้าคุณพี่เป็นอะไรไปอ่ะ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลสติ๊ก
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่าง
อ้าวเอกสิทธิ์ผมมานพครับเชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยันกาแฟกระป๋อง Black Up Black Up
พี่ใช้กล้องตัวนี้มานานหรือยัง
นานแล้วล่ะ
แล้วคุณภาพเป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้เป็นอะไร
เลนส์เสื่อม มันมัวมัวใช่ไหม
เออเออ
นานแหละมีเลนส์ตัวใหม่มาจากอเมริกา เอางี้พี่เอาเบอร์โทรผมไปก่อน
ขยัน
ยังไงพี่โทรหาผมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้ครีมเลยสิท่า
ไม่เคยใช้ครับ
ผมมีครีมกันแดดที่มาตากแดด เอางี้พี่ทำประกันชีวิตมั้งไงที่เกิดฟุตบอลกระดงกระเด็นมาหัวล้างข้างแตก
ชื่นชมคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up Black Up
มาลายไหมพี่พวงละยี่ห้าพวงร้อยพี่ไทยนิวนะพี่นะครับไทยนิวแปดบาทพี่รับมายี่พี่ทอนสิบสองนะ
ขยันนะ
พี่ต้มครับมาลายนะอะไรครับวัวมาลายครับมาลายถุงหนึ่งนะครับมาลายมาพี่แมวมาลายแน่ เป็นถุงครับ
ไวไวเร็ว เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up ก๊อกน้ำสันว่าดีนะ จริงๆไม่ต้องใช้ความเซ็กซี่ก็ขายได้
เบอร์สี่ค่ะพี่
สีชมพู
ไม่เชื่อใช่ไหมมาดูกัน
ก๊อกน้ำเราดีนะพี่ทำมาจากทองเหลือง
เออรู้
เดี๋ยวพี่จะรับสีไหน
เอาสีอะไรก็ได้มาห้านปะ
ก็ยังขายดีอยู่
ทำอะไร
ของเราดีนะพี่
ตลกอะขายของอะ
แต่คนซื้อไม่มีความสุขหรอก
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาว่าว่าว่า
กลับมาเป็นแบบเดิมดีกว่า ได้ความสุขได้ก๊อกน้ำสันว่า
เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะหน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด แขนครับ
เป็นอะไรเหรอ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนครับ กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ
ค่ะ
แล้วบอกคนในกระจกว่ารักนะเด็กโง่ มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
มีแฟนแล้วด้วยอยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนเป็นคนที่โชคดี
ผมเองแหละ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field Stick อ้าวกระเป๋า ยังไง อืม หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้ Peppermint Field เจล
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้ Peppermint Field เจล
เออนี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าทีระวังหน่อยนะนี่ต้นฉบับ
อืม หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
ตั้งห้าหมื่นสี่ซื้อบ่อยๆไม่ลดเลยนะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อุ้ย หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล